อย่าไปนะอย่าไปนะกลัวท้าปะฟาม
อย่าบังเลย
อย่ากลัวช้างนะ
เจ้า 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 ขยะ ใหญ่ใหญ่
เออหนูเห็นไหม อย่าไปเนอะ
จะจ้างสวดมนต์ปั๊มปั๊มให้จิต จะจ้างมาจากไหนน่ะ
ฮะฟามฟามห้ามไปห้ามไป
ห้ามไป
อ่ะห้ามดึงคลัด
นี่มันแดงคล้าย
เออ
ปั๊มปั๊มชาย
เออแน่แน่แน่จังมุดนะคล้ายแทนนะ
ปั๊มปั๊มชายชาย
อันนี้คลัด
อันนี้คล้ายอันนี้มันแดงเรื่องเต้นรุดตอบ
จึง
อบอัตเกเวียนะรุก
เออ
ปั๊มปั๊มชาย
เนี่ยปลาฟ้ากัน
เกียนเนมรุก เออปุ๊เออติจุกงอลไอ
อืม
มามาฟามฟามเห็นอีกนี่
เออ
ชายมีหน่วย
แม่ปามแม่ปาม
ชาย
จึงอ๋อมันเคยไง
มีหน่วย
อืม
ว่าชายมีหน่ว
มาถอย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 
ย
ถอยถอยมันจะไปแล้ว
จะไปแล้วเร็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 ว
ไป
นู่นนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บัง
อืม เปล่าใช่
อืม
ไปแล้ว เราจะไปแล้ว
ไม่ใช่จะไปแล้ว
เราจะไปไหน
จะไปยกขา
อืมอืมเยอะตัวตุกออยซี
เดี๋ยวจะมาอีกเดี๋ยวจะมาอีก
เออ
น่าจะ